เอาล่องกะล่องละ
ร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง
ได้ยินเสียวเสียวเจ้า
จะได้นะ
ต้องเอาสารมาเกี่ยวกันนะ
ต้องได้กินแน่
เออ
สาวนาพี่อยู่นาป่าเขาเนี่ยเนี่ย
ป่าเขาทำนาทำไรให้สั่งเขา
สาวนาพี่อยู่นาป่าเขาไถนาทำไรในสั่งเขา นาเขา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวล่ะจ้า
นี่ครับ
เราเพลงมันนี่มันเกิด
ระวังเด้อระวังเด้อ
โป๊ะเลยย่าเฮือแตก
ระวังปืนขาแตกนะระวังปืนขานะ
เออการภาษาที่เป็นกันเลยแหละอุ้ยดูภาพก็
เอออันนี้แหละก็
สารจูจูแก้ว
สารแอกมาแล้ว
อ๋อเอ็ดแอก
คนแรกก็
หลายตึ้งเนี่ยพอจะพอ คำว่ารักวันนี้
ก็เนื้อไทยแต่นะ
แต่น้องเราจะรู้
แล้วไม่ได้นะเด็กๆ
ยากที่หา
อ่ะได้น้องเบียร์
กินข้าวหมู
เบียร์จะตายสมัย
เอ็มมากเลย เว้ยจับกล้องจับกล้องหน่อยจับกล้องใกล้หน่อย
เอาออกกันได้ครับ
สูงสูงเว้ยสูงใกล้หน่อยเนี่ย สูงสูงสูง
สิ่งที่รู้เมื่อยามที่เดิน
เอาออกมาเด้อว่านะ
เรานั้นเป็นเพียงแค่เพื่อนกัน เรื่องอะไรนั้นเธอไม่ต้องรู้
ไปไปยากเลยนะ
ฉันคิดเองเรื่อยไป เก็บเอาไว้ จะเป็นเช่นไร
ลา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 อร่อย
ฉันรู้คนเดียวก็คงพอ
มาลองอีกนะ
ฝันเล็กๆของฉัน
แอกแอกใส่กล้องมาแล้ว
เธอเท่าไหร่ ฉันมีทางกับเธอเหมือนยามคืน มีอะไรที่ฉันบอกกับเธอโดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องเก็บไว้เหมือนยามตื่นนอน
สี จะไปย่าหน้าแกเจ้านั่นครับ
แล้วพอเถอะ
ฉันมีเธอ ฝันเล็กๆของฉันไม่สำคัญกับเธอเท่าไหร่แต่สำคัญที่ฉันมีห่างกับเธอเหมือนยามตื่น มีอะไรที่ฉันบอกกับเธอ
ได้อ่ะ
เรื่องสมัยเอาตัวละ
มันเกานี่เป็นหน้าที่กันแล้วเนาะ
โอนิดสำลาบอก มาไกล บอกว่า ตัง บอกว่าตังไกล เจ้าของที่ไว้
พ่อได้แซ่บมาแล้วเป็นมาแล้ว
มาลังการเมียงกะ
บ่ได้ตัวน้อง พี่บ่ต้องการ
บุรีนะขอสะเบาเด้อ
จากวันนอนายน้องเนา พี่กลัวแต่นายน้องเนาบ่บู ดคำเก่าให้เป็นความจริง
ปอบะโลง
เอาจะว่าได้แซ่บเลยเราได้แซ่บมาหลายสมัยแล้วนะ
หวานไม่ได้เขาก็
ได้แซ่บมาหลายสมัยแล้ว
มันเน็ตมาลุ้น
ลุงหวานไม่ได้มาเอาใจไกล ลุงละพี่ ลุงเวียนไปได้
ซอสแท้ๆกะ
เนาะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว
คะแนนไปให้มันลืมของกันเนอะไอ้นี่เนอะจะลงมาไหมล่ะ เดี๋ยวลงที่นั่นนะ
ลุงเวียนเราไปได้เนาะ
ตัวข้าปีนี้จึงบ่หักไผ่ แต่งามเพียงใดปีบ่ใครได้
อันนี้ปอบะโลงอ่ะ
ว่าบ้านเหนือบ่ว่าบ้านใต้ ก็ที่ใครได้พี่จะจองคนเดียว เป็ด ว่าได้ปาก
คนเดียวก็ไหวเลย คนเดียวก็ไหว
เออ
คนเดียว
เดียวเดียว
เจ้าหาคนเดียวเออ
ไม่
ลุงนะลุงเดี๋ยววันนี้
ถ้าเมาถ้าเมาแล้วให้ว่ากันไปเถอะ
เดี๋ยวนี้นะมันกำลังมาหอมเนี่ยลุงหน่อย
ขอตอนจะไปอู้กัน
เอาจะไปลูกหนีนะ ว่าจะไปลูกหนีอยู่นั่น
เกี่ยวกันคนร้อนนะ
เอาเล่นไปต้องยัง
ต้องต้องมัน
คนละกิโล
เอาได้มา
อันนี้เขากินขี้แล้วเนี่ยเขาว่าจะกินข้าวไปเอาควันเข้าเต้เต้
การเขา
วันนี้
การเขาแล้วก็ละ
ไม่
ไม่เขา
แล้ว
อ้าวได้ของเพื่อนเราแล้วนะได้ละได้ละ
แล้วก็ละ โอกาสของเรายังมี
มันเป็นคนเล่น
ก็ได้มาแล้วปีจามือเป็นเจ้าเอาไว้เฝ้า จะอีขันคำเอานั้นออกมาจืนจะ ขันเงินอันนี้ออกมาตั้ง จะใส่ชื่อว่ากูลาไปออนหัวใจเจ้าบ่ได้กินข้าวกินน้ำ อะไรปาก
ได้รู้น้อยจัดคนเลย
เอ๊ะ
ได้เนี่ยเรามา
ตลกดีแล้วมันเป่ากุยอย่างตลกไปแล้ว เอากุยให้หาเรื่องเป่าตลก นั่นน่ะด้วยนะ
บ้า พอจะไปจากกันนะ ไปวันค่ำ ไปบ้านไปเนาะ
เต่า
บ้านไหนก็เจ้าจะไปละ
อยู่
เนี่ย
ครับลูกจากนี้ไปบ้านหมอน้อย
บ้าน บ้านไหนก็ได้เนาะ
โอ้ไปนี่ไม่ได้ไปนั่น
เออ มันมัน จับตัวใหญ่คนนี้อันนี้เนี่ย
เออ
ลูกไปบ้านหมอน้อย เฮไปตัวเฮเนี่ย
กันด้วยแหละ
อันนี้ก็ไปแลกไปหน่อยได้ร้อย
ยับห้องเดี๋ยวนี้นะ
อะไร อะไร
ตายแล้ว
เออ
กับแกกับใจกับซ้ายอย่างของ
เออ
ขอ
ปีแล้วตั้ง
ขอร้อยเป็นร้อยครับลูก ตั้งเอาละตั้งเอาละนะ
ถ้าผมมา
เจ๊แต่ตะกี้มันผมมี
อันนี้กับวงที่เราหมดเลยแล้วก็จะ
บ้าบ้าดักเน่ บ้าดักเน่ บ้าดักเน่คนรุ่นใหม่ละ เนาะ
เขาเขาได้มาเออ
บ้าดักเน่
ไปแล้ว
บ้า
ไอ้นี่เนาะ เนาะไอ้ไปด้วยละอ่อน ละอ่อนนั่นนับถือ
ไอ้บ้านี่
ได้มันจะได้
ไอ้บ้านี่
ไอ้บ้า ได้น้อง
ไม่ว่าอะไรนะ
ไปไหนของถามหาเราเนาะ
เป็นคนเก่าคนเก่า
เราเนาะ
แล้วผมคน
จับแม่นจับมัน
เออมัน
อ่ะไปบอกไปบอก
โมได้ไป
อ๋อบัดนี้ ขอหน้าเวลาน้อง
ได้แล้วซอเพลงเข้ามา
ได้ จ้า
จะขึ้นได้
จงเตงจองทอเพ่งพามา ต้องมี ดอกหาพี่จะวางทอพิงหมดหัวไหล อีเขาแม่แม่จริงทอดทางหัวแม่ไป หน้าปากน้องจะเอาใจเขา
เอาละนี่เอาละพอ
ตัวพี่น้องเรากับตัวแม่เราแก้มเกียงตัวพี่บอกเกียงกับ ทองแดง บอกแม่กับ หน่วยหนึ่งแต่พี่จะดีจัง ไอ้บ้าน กันน้ำบ่อยึงขอนดึงบ่อลอยแม่สีดำลอยแม่แม่พักแก้วลุง อันนี้มันจะชุดอะไรนี่
ช่วยกัน
มาว่าชุดแล้วครับบอกว่า
ก็ได้แล้ว
ตอนแย่
มาสู้ง่ายๆมาฟักนมอยู่นะ
แล้วเลย แล้วเลย
ดูไว้ มาสู้ง่ายมาฟักนมอยู่นะ
แล้วเลยนี่แล้วเลย
ฮะ
แล้วเลย
แล้วนะไปน้อย
เรา
อัน
เอาช้อนนานเอาแหละช้อนนานจ้าง
มันบ่ใจแล้วมาฟัก
ช้อนเนี่ยพม่าเนี่ยพม่าเนี่ย
ก็ได้
ช้อนพม่าเนี่ย
ได้
มาฟัก
ว้า
ปวดปวดปวดหัวแล้วสั่งถึงจะรอดด้วย
นายบอลเนี่ยเจ้าก่อนคำป๊อบ นายจะตอนนาน จะได้
กูแล้วนี่นะ
นั่นนั่นนั่นอ่ะว่าอย่าง เออบอกว่ากันแล้วนั่นนั่นไปเลย
นะ
ใจ
อ้าวหัวเนาะ
นะ นี่นะ
นั่นซอปวดซอมิดเนี่ยซอมิดเลยเรารวมมิดแหละ
ต่อเลยต่อ
รวมมิด รวมมิด
อ่า
ทำน้องไปเลย
เขา คือคนคือต้นคนแล้วกันช่วยกันต่อละไอ้ก็จะได้เอามาเลย
นั่นนั่น กลัวเขาเรียกแล้ว
เออเออ
เรื่องเขาเรียก
มอบให้เอาไว้เลย เบอร์มาใครมาต้น
ไม่จะมาไล่ใจสอน
ตั้งตั้ง
เออจังจอจัง
แต่เรา
เปิ้นก็พิมพ์เก่ามาตอบทุกวัน
เดี๋ยว
ปากเดียวนี้ไปมาสั่ง
เอาย้อน ต้องไปใหม่จะไม่ม่วน เอาไม่ม่วนเอาไม่นะอ้าววันนี้ม่วนเนาะ
นำ แม่ คำเจ้า
พอ
ทำไม
แม่กาก่อย
สายพอดี
เอาให้ลำโล
ก่อยจาง
เนาะ ม่วนแต่ว่า
กันตัวพี่เนาก็บอกกันไปแล้วปีใหม่แก้วก็มาลอดมาถึงก็มาลำฟังหินความเจ้าบ้าน มาต่อไก่กันน้ำโลกเฮาเจ้าตั้งกะตึงแก่ตึงเมืองกับหมู่เฮาทุกคน
เนี่ยแหละ เวลาเรา เรามันได้จอยเฮ้ย
ว่าผมเฮา แต่ตักนาคำมันก็
นะ เวลาจอย
บ่จนเมียงกันแม่นมันมาสุมหัวมัวกันนาทีกากัง
จอยนั่น
เอาล่ะ หัวล่ะ
โอ้วันนั้นดอกละ
เอาเลยเลยเอาเลย
อ่าอ่า
ตัวนี้มันเลย
อ่า จะได้จะได้หมดเนาะ เออ
บ่ได้อีน้องตึงบ่เอาไป แต่งามเพียงใดใจพี่บ่หอย แต่แม่แม่ จะเป็นเงินพันก็จะเป็นเงินร้อยแต่พี่บ่หอยพี่บ่เอาสักคน ของว่าปีนี้จึงบ่สับสนบ่ได้สักคนจ้างมันเติเจ้า ถึงว่าจะเอาเมียแก่เมียเฒ่าที่บ่ให้เจ้ามาผู้มาขอ
เอาแต่เจ้ามันเท่าลำไป
อ่า
ร้อยแต่เจ้าของน้ำน้อง เอาเฮ็ดบ่ลืม ฟังน้ำน้องไอ้ห้อง
เนาะเนาะ
ฟังน้ำน้องไอ้ห้องอ่ะ ฟังน้ำน้องอ่ะ เออมันยังมีอย่างว่าเนี่ย โอ้
มา อ้าว อ้าวไปเนาะ
มันมันจะแย่งหางกันนี่
ธรรมดาเนาะ เอา
มัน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 หมูอย่าง
เรื่องเมียก็เอาไว้คันก่อนนะพ่อเป็นเจ้าก็คิดกันทีหลัง
เนาะ
วันนี้วันสำคัญวันสงกรานต์นอเจ้า ทางเมืองเหนือก็จะแต่เล่า เป็นวันล่องแต่เจ้าเปิ่นอู้กันมา วันล่องวันไปไหลมา นักวันเน่าแถมกะมาปะกันแม่นนักสนุกห่วมงานกะตึงกาแลไทย เอา
อู้กันบ่ถูกวันผู้ก้อยคืนอู้กันเมียคือพระคุณกันเมียแจง ว่าลูกบ่ใจนั่นบ่ใจอู้แกงอู้กันเมียแจงคงจะอู้กันดี
แต่ว่าได้แต่ว่า แน่นอนได้แต่ว่าแล้ว
เอาห้องเอาห้อง
เอาไปเลยเลย
เอาห้องเนี่ย
นี่อย่างต่อยมา
อันนี้
นี่อย่างต่อยมาเลย
ไม่อันนี้มันว่า ภาวะนี้ว่าเสีย
คน
มาดูภาษาเลยมันว่า ตั้งเมียไผ บอก บอกเมื่อนาย รู้อย่าง
เอาจังหวะนี้ทำน้องนี่ไปเลย
อ่า
มันจะมันจะไหลมาเองมันจะไหลมาเอง เดี๋ยวกองซอจะไหลตัวคนเอาไปเลยเอาไปเลยจังหวะนี้
เงาเงา
ฟังฟังดนตรีด้วยนะ
เออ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 
ฟังดนตรีด้วย
วันนี้นั่งนั่งเรานั่งแบบมา
โอ้ โอ้ธรรมดา
โลก
เล่นผู้ใหญ่เล่นเนี่ย
โอ้ โอ้
รุ่นพ่อรุ่นแม่เล่นแล้วว่าเล่นมาวันน้องเกี่ยวยัง
มันมัน อู้กันมัน มันบ่ถือกัน
โอ้
สอนนี่มันบ่จะถือกัน
จับได้จับเลย
นอ
วันนี้วันให้
นอ บ่ถือกัน เออ
ธรรมดา
มันม่วนเนี่ยปอ
เออ มันอย่ามาเริ่มหมด โอ้กันเนี่ย
นั่งนี่ละ นั่งนี่ละ
ลิมาต้องแหกอ่ะนั่นไปเข้าอย่าง มาแหก นี่
นั่งนี่
ใจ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 
ไปไล่เรา
วันนี้ลูกหลานต่างก็มีวันทุกข์สาระจังก็ขอตอบเอาไม่ เอา
เดี๋ยวแหละ
เอาให้เราผู้ข้าทั้งหลายได้ปา
พี่สาวใจมากแล้ว
เออคนเด้อ
โอ้ย
เอวะตัปปะสามิ
วิ่งอยู่ล่ะ
ในวันนี้
ขออย่ามาเอาวิดีโอก็มันไหน
ขอในยาม ล่างลาวันนี้อภิกันโตปีใหม่เก่าก็
วิ่งกลับมา
ปีใหม่แก้วเนาะวันประมาณเป็นตั้ง
อประเดี๋ยวนี้สู่เจ้าสู่ต้านอ่าเป็นลูกเป็นหลานอ่าเป็นนั่น ที่เป็นน้องกันก็ดีไผก็ดีอ่ะก็ได้ขนมมาละของเขาคือมีมาทุติสาบุภาราชาเขาก็บังไว้น้ำเตียและน้ำอบน้ำหอมเพื่อจะมาส่งมาตลอดผู้เฒ่าเป็นเฒ่าเป็นแก่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นลุง ว่ากันนี้แต่ดีๆตั้งแต่นี้ไปก็เออลูกค้าของเป็นเฒ่าเป็นแก่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นกันแล้วโทษเสียงโตทั้งหลายถึงว่าได้ขึ้นที่ต่ำได้อย่างที่สูงก็ดีได้ปากล้ำคำเหลือโดยสัจจะก็ดีสัจจะก็ดีลูกค้าก็ขอเออขอให้ยก ไหวเฮือนโมสู่เจ้าสู่ตานทั้งหลายเนี่ยอยู่ดีมีสุขตั้งแต่นี้ไปกัน เออเจ็บไข้ได้ป่วยจะไปมาไกลมากาย มันก็คือก็ตั้งมีอายุมันยืนยาวร้อยเท้าเขาว่าสานั้นถึงตั้งมีแต่แต่ดีหลีตั้งแต่นี้ไปก็ขอให้อยู่ดีมีสุขหิมาก้าขึ้น เออขอให้หิ มาก้าขึ้นแล้วก็ขอให้อยู่ดีมีสุขอายุมันยืนยาวร้อยเท้าเขาว่าสานั้นแต่แต่แต่ โอ้ สวายโตธรรมจัตโตมาเตโตมาเตตานิโมตปนิตานิโมตมาเตตานิโมตานิจังโมตปัจจา นิโรจตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังขอมีอายุมันยืนยาวร้อยเท้าเขาว่าสาในจุ่มจักมีแต่แต่นี่นี้เถอะ ดีมีสุข
ขอถูกรางวัลที่หนึ่งนี่กับลุงน้อยก่อน
ไหนเราอันเรากิน ละ เรากินเนาะติ๊กเรา อาจารย์แจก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  นั่นแหละ ตัวนั่นน่ะ เดี๋ยวนี้ไปบ้านไหน เดี๋ยวนี้จะได้ไปบ้านแม่ตีทำตั้มนี่นะ อ๋อ เจ้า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 โชคดีลาเด้อ
ไว้แค่นี้ วันนี้อดกำลัง
อุตาราติสตาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมอันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุตุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสปุคาลา พระโตสาวกสังโฆอาหุน
โยปาหุนายโยทักขินายโย ลิกาลนิโยมานุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ มายังพันเตวิสุงวิสุลกานาตายาติสารเนนะสัมมาปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุลกานาตายาติสารเนนะสัมมาปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุลกานาตายาติสารเนนะสัมมาปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
มิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
มิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
ทินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิกาตวานะวันตะเตปทาคิเน
วันนี้บอกโหเราวันหลอกเป็นวันอย่างโห
วันหลอกพระพุทธบาทเป็นการทำที่ เจ้าเลย
หลังของแกงจะโต๊ะก้นยุ่งหน่อย
หมดตะกะ เดี๋ยวตกตึงหูน้องตกตึงหู
ยาที่รถเจ้าก่อนรถไปแน่
อย่างได้แล้วหรอ
ตัวเดียนมันก็ไม่ใช่
โอ้นี่ตั้งกล้องไว้นี่ว่ะไปเลยไปเลยไปเลย ตั้งกล้องไว้นี่นะ
นี่มันออกตึกเลย
โอเค
เอาแล้วตัวแดงหน้านี่